ต่อไปนะครับมาดูเรื่องของการระบายสีแบบไล่โทนนะครับหรือที่เรียกว่า gradient tool นะครับ สำหรับ gradient นั้นจะมีรูปแบบการไล่สีอยู่ 2 แบบ ก็คือแบบข้างบนนั้นจะเป็นการไล่สีแบบแนวเส้นตรงนะครับก็คือ linear แต่ที่ด้านล่างเราเรียกว่า radial นะครับไล่สีในแนวรัศมีวงกลม ซึ่งเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับ Panel Gradient กันก่อนนะครับ คลิกที่เมนู Windows นะครับแล้วก็เลือกที่ Gradient ตรงนี้นะครับ Ctrl กับ F9 ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ จะปรากฏ Panel Gradient ขึ้นมาให้เรา ก็ลองมาดูกันนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็น Preview ของ Gradient ที่เป็นรูปแบบที่เราใช้อยู่นะครับ และ Type ตรงนี้ก็จะเป็นชนิดของ Gradient ที่เราจะเลือกก็มี Radial กับ Linear นะครับ Radial ก็จะเป็นรัศมีวงกลม แล้วก็ Linear จะเป็นแบบลายเส้นนะครับ ก็มาดูส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ จุดระหว่างตรง2สีตรงนี้นะครับ จะเป็นการกำหนดขอบเขตของ Gradient นะครับที่เราใช้งานกันอยู่ จะมีการไล่ตั้งแต่สีเขียวนะครับ ไปจนถึงสีส้มนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เรียกว่า Gradient Slider นะครับ ก็จะเป็นจุดสีแต่ละจุดที่เราสามารถกำหนดได้นะครับ สามารถที่จะดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็กำหนดได้เรื่อยๆเลย นะครับ ถ้าไม่ใช้งานก็คลิกที่จุดนั้นนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ลากลงมาที่ด้านล่างก็จะเป็นการลบออกไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการที่เราจะใส่โทนสีกับวัตถุนั้นเราสามารถทำได้อย่างไรบ้าง ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลองปรับสีให้เห็นชัดมากกว่านี้นะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิกที่ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏ Color ขึ้นมาให้เรา ผมดึง Color ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเลือกสีที่ ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ผมเลือกให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบให้เป็นแบบ linear นะครับ เพื่อที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทางด้านขวามือนั้นให้เป็นสีฟ้าดูนะครับ ก็จะได้มาแล้วครับรูปแบบของ gradient ที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ จากนั้นผมจะลองสร้างในส่วนของสี่เหลี่ยมใหม่ขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งนะครับ ผมซูมเอาออกมาก่อนนะครับ กดตัว Z นะครับ แล้วก็ Alternate ที่คีย์บอร์ดนะครับ symbol ตรงนี้เก็บไว้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะได้ลักษณะของการไล่สีแบบ gradient แล้วนะครับ zoom in เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ รายละเอียดของ gradient ที่เราได้สร้างขึ้นมา ซึ่งเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในการ selection ในส่วนของสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ เป็น radial ก็ได้นะครับ หรือว่า linear ก็ได้ จากนั้นนะครับ เรามาดูเรื่องของการกำหนดสีเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ สำหรับ gradient นั้นไม่ใช่เป็นการไล่สีเพียงแค่ 2 สีนะครับ สีที่สามารถที่จะไล่โทนสีได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับจุดแต่ละจุดที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ ก็เพียงแค่คลิกที่จุดนะครับ แล้วก็กำหนดสีต่างๆลงไป นะครับ ตามที่เราต้องการ จุดนี้นะครับ ก็จะได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ จุดตรงนี้เราเลือกได้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ว่าถ้าเลื่อนมาทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ปล่อย จะเห็นว่าโทนสีที่เป็นสีฟ้านั้นจะค่อนข้างเยอะกว่าโทนสีที่เป็นสีเขียว นะครับ และลองมาดูในช่วงของสีเหลืองไปจนถึงสีเขียวนะครับ ผมปรับให้โทนสีเหลืองนั้นมากกว่านะครับ ก็จะเห็นว่าสีเหลืองตรงนี้จะแสดงผลมากกว่าสีเขียวนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโทนสีที่เราเลือกปรับได้ นะครับ นำไปใช้งานดูนะครับสำหรับเรื่องของการปรับแต่งในส่วนของ Gradient นะครับ นอกจากการเลือกสีในส่วนของ Panel Color นะครับ เรายังเลือกโทนสีในส่วนของ Swatches ได้นะครับ คลิกสีที่เราต้องการนะครับ แล้วก็นำเอามาวางไว้ในส่วนของจุดสีแต่ละจุดได้เหมือนกัน นะครับ ก็จะส่งผลต่อการทำงานหรือว่าการใช้งานของเราได้ นะครับ คลิกสีแดงมาวางไว้ยังส่วนสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนนี้ สำหรับการคัดลอกจุดสีนะครับทำได้โดยกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดสีที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อยเมาส์ นะครับ ก็จะเป็นการ Copy นะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องมือในส่วนของ Gradient นะครับ ตัวนี้ขยับมาไว้ทางขวามือนะครับ ในส่วนของรายละเอียดที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ อย่างเช่นในที่นี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะระบายสีลงไป เราสามารถคลิกเลือกที่ Gradient ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดหนึ่ง ลากไปยังอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเมาส์ นะครับ ทิศทางในการลากนั้นจะส่งผลต่อการแสดงผลด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับเพื่อให้เห็นผลที่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะลองปรับให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบของ Gradient ให้ลองเป็น Gradient ดูนะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นผลของ Gradient ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเราคลิกนะครับ แล้วก็ลากแบบสั้นๆ นะครับ ก็จะเห็นว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้นก็จะไม่กว้างมากนักนะครับ ลองคลิกที่ตรงกลางดูนะครับ นะครับ ก็ไม่กว้าง แต่ว่าถ้าสมมุติเราคลิกนะครับ แล้วก็ให้เส้นที่เราคลิกขึ้นมานั้นกว้างๆหน่อยนึงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนของรัศมีของวงกลมนั้นก็จะกว้างขึ้นมานั่นเองนะครับ มีผลนะครับ ลองคลิกทางด้านแนวนอนดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราเลือกใช้งานได้หลายๆส่วนเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Gradient Tool นะครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่องมือที่เราใช้ในการไล่สีนะครับไล่โทนสีต่างๆนำไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดรูปแบบของ Gradient ก็ได้นะครับ คลิกแล้วก็ลากได้เลยนะครับนำเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับส่วนนี้